จบไปแล้วนะเพลงเัินสำรับเพลงให้เท่าใดก็บอเอาใชนะหมเพเสียของมูสิึกไปแล้วเงินหลายปันไดก็ซื้อของมู้สึกคืนมาได้แล้วแหละซื้ออดีตบ่มาได้เลยถึงว่าที่มีเงินร้อยล้านพันล้านเศรษฐีพันล้านซื้ออดีตคืนมาได้แล้วแหละมันอดตมั่นชิงที่ผ่านไปแล้วใช่ไหมให้เท่าใดก็เอามันมันซื้อมาได้เลยเวลาที่เขาเสียของมูสศึกนะ ประเมื่ค่าบ่าได้ใช่ี่มมันก็บพ่คือเข้าล,ลนะแหละจิงว่านะี่ให้เท่าใดก็บ่เอานะคือกับความจริงของชีวิตเลเขอบสามารถหนีพ้นนะความจริงของชีวิตเกิดแก่เจ็บตายนะ่มันเป็นเรื่องกตีพออยากซื้ออายุสิ่ะอยากซื้ออายุอีกห้าร้อยปีบรือพันปีเพราะใชมันซื้อบ่ได้ ท่านหมอกขาจะบอกว่าให้เท่าใดก็บวเอาเหตุบวได้เลยใช่ไหมค่อยบวอยากตายสมมติให้เท่าใดค่อยพร้อมใจสมมติเราค่อยยอมยอนใจจะค่อยอยากต่ออายุอีกห้าร้อยปีสมมติท่านหมอก็คือทีบอกว่าให้เท่าใดก็บวเอาเหตุบวได้ถ้าท่านหมอด็อกเตอร์พิชัยชัยเก่งๆเนี่ยเขาก็ถ้าเขาจะให้ตัวเองอายุยืนได้ปัณณิเขาก็คงโมมาเป็นหมอแล้วเป็นอึนๆแล้วให้เท่าใดก็บวอเอาแล้ว ภพยไพกาเกิดมาเจ้าของเคยแววบทบทหนึ่งวันก่อนะทุกคนเกิดมาอย่อยากมีอายุยืนทางนั่นแหละทุกคนอยากอยากอายุยืนแต่เราก็ต้องยอมภาพามจริงนะบทของจริงของสีวิตทุกคนก็นมีกฎเกณฑ์คือเดียวเหมือนกันแหละเกิดแก่เกิดตายเป็นเรื่องปกติให้หอมมีแหงสุกยู แห่งกระตือรือร้นในหน้าที่แบกงานว่าเพื่อเขาเฮ็ดเพื่อพอูอใดพุนหนึ่งเส่นนะเฮ็ดเพื่อผายจากโคนเส่ยนะผมเลือกผมหักกันได้มันมีพลดีผมหักกันได้มันเฮ็ดให้เฮามีแหงที่จะสู้ต่อไปเพื่อคนที่เฮาหัหากเป็นพลงังผมหกักเป็นพลังหนึ่งที่ช่วยให้เฮายึดติดต่อสู้เสีนะก็พานพานอุปสรรคย้อนมีคนหกักคอยเคียงข้างบางคนก็นมีคนหกักคอยเคียงข้าง ให้อุปสรรคพาาไปด้วยดีให้กำลังกจให้กำลังใจซึ่งกันและกันเอ๋กับสินะการให้กำลังกจซึ่งกำลังกจการให้กำลังใจซึ่งกันและกันมันเป็นสิ่งที่ดีต่อชีวิตเขาย่ห้อมกันในสังคมกันเราควรให้เกียรติซึ่งกันและกันทุกคนมีเหตุผลเป็นของตัวเองพอเคยมาเรื่องเหตุผลไปแล้วเหตุผล คมพากเลยด้วกันคมหกัมหกมันกินก็ได้นะแต่ว่าในชีวิตประจำวันมันต้องใช้ใ <c> ช <oughs> ่นี่แหละบางครั้งนเนาะเรื่องคมหักเนาะมันก็ผสมวางเสมอไปบางคนก็มีคมหักแล้วผสมวางบางคนก็สมวังในคมหกักก่อนที่จะไปหักคนอื่นเอาก็ต้องได้หักตัวเองให้ได้ก่อนก่อนที่จะไปหักคนอื่นได้ม <c oughs> าฟังเพลงนี้นะเก่งของบ <c oughs> าวนะ พลงของรักกินไม่ได้ไเออเพลงนี้แหละเนะื้อหาดีๆ่ก็ความจริงได้ตัวนี้รนะักมันกินไม่ได้ะแต่คนเราต้องเดือต่อนะอิเนเทอร์เน็ตค้าง